จังไดจังได โอ้ยเอาแล้วดึงวัดเลยวัดเลยอุ้ยโดนแล้วพี่น้อง โดนมาอีกแล้วโดนมาอีกแล้วยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลยโอ้ยหลุดแล้วกุบกุบโอ้ย <laughs> สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกวันนี้ว่าสิพาพี่น้องมาซิดเบ็ด <laughs> พอดีไปสอน ไปกุ้งกับปลาซิวมาได้น้อยนึงเลยว่าสิมาลองมึงอยู่บึงนี่ล่ะมาลองมึงแถวท่อน้ำไหลไหมไปครับพี่น้องไปลองมึง เดี๋ยวมาลองเบิ่งหม่องท่อน้ำไหลครับพี่น้องเพราะว่ามันมีน้ำไหลลงมาจากไหนา ลองเบิ่งกันนะว่ามีปลามาเล่นบ่ เดี๋ยว กุ้งคือเก่าล่ะเกี่ยวเลย
เกี่ยวให้ข้อยตกเด้อ
สิตกบ่
อะ
เออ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 เอาเดี๋ยวแม่ครัวผมเพิ่นสิตกดอกครับพี่น้อง ให้เพิ่นลองมึงกันนะ มา เดี๋ยวสิย้อนลงแถวนานี่แหละครับพี่น้อง ลองมึงก่อนว่ามีปลามาเล่นบ่ อืมมิดซีดี ปานบ่มีปลา <laughs> แม่นบ่น้อบัดนี้ครับพี่น้อง คือจังเงียบคักเงียบแน่แท้ มิดซีรี
ไปหาที่ใหม่เหอะ มันเงียบไป
ปะ คือสิบ่มีหรอกครับพี่น้องเงียบเกิน เดี๋ยวมาเบิ่งตรงท่อนี่ครับพี่น้องมีร่องรอยการตกด้วยนี่จักเบ็ดผู้ใดนี่ อืมข้างอยู่นี่ เบิ่งทรงแล้วคือสิปลาคือสิบ่กินล่ะทิ่มฮอดเบ็ด <laughs> เป็นหยังคือเฮ็ดโตกงซั่น
ลากไปลากไป
เอาแม่วัดแม่วัดแม่ วัดแม่เออโดนแล้วพี่น้อง
มาสูด
<laughs>
เอาขึ้นก่อนอุ้ยอย่าหลุด
เอาคืนเอาคืน โอ้โดนปลาสูตรแล้วตัวหนึ่ง <laughs> ปลาสูตรใส่
อืม
กำลังกินครับพี่น้อง
เกี่ยวตะหมก
อืม มันมันมันตัวหนึ่งตัวหนึ่งครับพี่น้อง ตัวแรกแห้งมัน ป๋อม โดนโดนมาเทียครับพี่น้องปลาโดนโดนผ่านมาเทีย บ่ค่อยมาดีคือจังช่วงน้ำใหม่ๆเนาะ จังไดคือมิดแท้
เฮ้ยตึงแล้วตึงแล้ว
อื้ออื้ออื้อโดนแล้วพี่น้องโดนแล้วโดนแล้วปลาสูตรบ่โอ
อือ้ เอ้ยเอ้ย
โอ้ย ปลาสูตรคือเก่าพี่น้อง <laughs> ตัวสองตัวสองตัวสองเอาโชว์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 แน่โชว์แน่นี่ละฝีมือเพิ่นครับพี่น้อง <laughs> กุ้งก็มีซ้ำนี่แหละครับพี่น้องได้มาบ่หลาย เบิ่งท่าเพิ่นโลดครับพี่น้อง ท่า ตกปลาเพิ่น จังไดจังได โอ้ยเอาแล้วดึงวัดเลยวัดเลยอุ้ยโดนแล้วพี่น้อง โดนมาอีกแล้วโดนมาอีกแล้วยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลย
หลุดไหม
โอ้ยหลุดแล้วกุบกุบโอ้ย <laughs> โอ้บ่ทันซ้ำพี่น้องโอ้ยเสียดายเสียดาย <laughs> ว่าแต่แม่นผมนี่ผมคุบทันแล้วเด้นี่แม่นบ่ เฮ็ดจังไดคือจังให้มันหลุด
มุ้ยก็ยกมาแล้ว
โอ้ยบ่ยกขึ้นไปฟังพุ่นเนาะ
เอาไหม
<laughs> ไปไปไปเอาไหมเอาไหม จังได
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มันคืนก่อน
จังได ให้มันกลืนก่อนบ่ อุ้ยโดนอีกแล้วพี่น้องอย่าให้หลุดเด้อตัวนี้ อย่าให้หลุดเด้อ
อ้าว
ไปยัง
ปากกา
ว้ายปากกาปากกาครับพี่น้องตัวนี้ <laughs> ว่ามันปลาสูตรโอ้เกือบหลุดป่ะ
อุ้ยเกือบเหมือนกัน อืม
เสร็จละ
เนี่ยมันเกี่ยวปาก
โอ้เกี่ยวนิดเดียวครับพี่น้อง เอาเอายังได้กินอยู่ปวดตัวอย่าลีลานั่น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  <laughs> ลีลาหลายเบิ่ง
ยานมันต่ำไหม โอ้ย
โอ้ใส่กับบ่ใส่ทั้งหัวมันลงก่อนเนาะ
เออ
เออ
อืม
เออได้กินอยู่ดอกบัดนี้ ทุนก็จมไปแล้วคือบ่วัด โอ้วัดแล้วพี่น้อง หลุดบ่นี่โอ้บ่หลุดเว้ยไปยัง
บ กะ
ปากกาคือเก่าครับพี่น้อง โอ้ยผมนึกว่ามันนึกว่าสิหลุดยังกินเลิกบ่
วาย เออ
โอ้ยปลดได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหามองจับมันก่อน
ผ้าก็บ่ได้เอามานำ
ย่านดิ
ตายลอยอ่างลาง <laughs> จังไดจังได เห็นทุนจมไปแล้วเด้ คือบ่วัดจักเทียเอา เพิ่นถ่ายให้มันกินคักๆก่อนครับพี่น้องปื้ย ตัวใหญ่บ่คือดึงก็ขึ้น ดึงขึ้นมาโลดบ่หักดอกเบ็ดน่ะเว้ย โอ้โดนปลาสูตรแล้วครับพี่น้องงวดนี้ ปลาสูตรปลาสูตรปลาสูตร นาน กินเลิกติ
อืม บ่ลึกดอกเออมัน
ปลดบ่ออกบ่มันเกาะข้างหมองมันแข็งอือไป
อืม เอ้ย
เว้ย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 จับดีๆเนี่ยนี่สิทิ่มดูหลายไป ลอกเก็บบักหอยปังมาครับพี่น้อง ตอนนี้ปลาก็บ่ค่อยกินเบ็ดแล้ว นี่ ผลงานมื้อนี้ได้บักหอยปังอยู่เด้ เพราะว่ามันเป็นฟูๆแบบนึงบักหอยปัง มีทั้งบักหอยปังบักหอยเชอรี่ครับพี่น้องพอก่อยอยู่เด้ผมว่า นี่มาเบิ่ง นี่พี่น้อง แม่นเบิดเลยนี่ มีทั้งบักหอยปังหอยเชอรี่หรอวะ อันนี้บักหอยเชอรี่บักหอยปังประมาณนี้ นี่ แม่นเบิดได้ประมาณเกือบเกือบสิบกว่าหน่วยพุ่นละบักหอยเชอรี่เห็นมันหน่วยใหญ่ก็เลยเอามา ผลงานแม่ครัวผมมื้อนี้ ปลา โอ้เดี๋ยวปลาสูตรโอ้ยตัวนี้มึงเนี่ยพุ่น เดี๋ยวปลาสูตรจักตัวว่าสามสี่ตัวครับพี่น้อง สามสี่ตัวห้าตัวกับปลากาปลากาสามตัว ผมว่าสิพาไปหาเฮ็ดแนวกินสวยเลยครับพี่น้อง เพราะว่าปลาก็บ่ค่อยกินแล้วบ่ ปลาก็บ่ค่อยกินแล้วล่ะ ได้บักหอยบักหอยปังพร้อมไปลองก่อยลองเบิ่ง จังไดเก็บเลยปะ
เก็บได้ป่ะ
เออเออเก็บเก็บ ไป ไปครับพี่น้อง หาเฮ็ดแนวกินสวยดีกว่า เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องข้าวสวย มามามาครับพี่น้อง กินข้าวสวยนำกันเด้อลาบ ลาบ ลาบหยังก็ลาบปลา
ปลารวม
ลาบปลา <laughs> ลาบปลารวมเทิงปลาสูตรเทิงปลาไอ้ ปลาอะไรหยังก็ปลากาเออ โอ้ยเว้าผิดเว้าถูกนี่ ก้อยบักหอยพร้อมบักหอยนี่ผมลวกแล้วเด้อ ลวก บ่สุกบ่ดิบดอก พอลวกลวก อืม จะเป็นจั่งใด
อร่อย
แซ่บอยู่บ่
อืมชอบ
อืม อืม
ชอบรสนี้
เอ้าอืม โอ้ลาบเพิ่นก็แซ่บอยู่เว้ย อืม คือเก่าผักเม็กอืมหาแซ่บ ข้อยสิเฮ็ดแล้วหิวข้าวลอยๆเลย กินข้าวแล้วผมว่าสิไปหาขุดขี้ไก่เดือนครับพี่น้อง ขุดขี้ไก่เดือนไปลองใส่เบ็ดกบลองเบิ่ง บ่รู้ว่ากบมันใหญ่หรือยัง <laughs> อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ลาบก็แซ่บ อืม อืมก็เดียงเด้อเดียงดึงสั่นอืม
เดือเดียงดางเหรอ
อืม เด็ดคือเก่าเด็ดคือหิวข้าววุ้นนี่อืม
หิวผัก
อืม อืม หอยปัง หอยปังก็คักอยู่โดนโดนเที่ยกินได้กินก้อย มามามาครับพี่น้อง แซ่บนำกันเด้อ